ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะเอาลง TikTok ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า TikTok มันให้ผมลงคลิปได้แค่ 3 นาทีนะครับ ผมก็งงเหมือนกันทั้งๆที่เมื่อก่อนลงคลิปได้ 20 นาที 30 นาทีได้นะ แต่ตอนเนี้ย3 นาทีนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแผนการเล่นนะครับ ก็จะเป็นแผนนี้เนาะแผนนี้ครับ แผน 4-1-2-3 นะครับ แผนนี้นะครับ เมื่อก่อนผมก็เล่นนะครับ แต่เมื่อก่อนผมจะเล่นแผน 4-3-3 มากกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอะแผน 4-3-3 อะทีมบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมเรอัลมาดริดอะเขาจะใช้แผน 4-3-3 เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการต่อบอลนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงทีมบาร์ซ่ายุคที่แบบเทพๆอ่ะ ยุคที่แบบเขาเรียกอะไรนะ ทีมต่างดาวอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ที่ต่อบอลแบบขั้นเทพอ่ะ จ่ายบอลทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แผน 4-3-3 อ่ะ มันจะทะลุช่องง่ายนะครับ ถ้าใครต่อบอลเก่งๆนะครับ แต่นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแผนนี้นะครับ นี่แผนนี้ แผน 4-1-2-3 นะครับ แผนนี้นะครับ มีเกมเมอร์เวียดนามนะครับเขาแนะนำผมมานะ แผนนี้นะครับเขาแนะนำผมมานะ ซึ่งถามว่าผมเล่นเก่งไหม บอกตรงๆเลยว่ายังไม่เก่งยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมถนัดแผนหลัง 3 มากกว่านะครับนะเดี๋ยวก็จะมาลองฝึกแผนนี้ดูนะครับ ผมลองเล่นไปหลายเกมแล้วแหละก็ใช้ดีนะครับ เล่นดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีและข้อเสียของแผนนี้นะครับ แผน 4-1-2-3 นะครับ แผนนี้นะครับ พูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ข้อดีของแผนนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆต่อบอลนะต้องเน้นต่อบอลเก่งๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆหัดหมุนอนาล็อกเหมือนผมอะเวลาจ่ายบอลทะลุช่องเนี่ยมันจ่ายบอลทะลุช่องโคตรง่ายเลยนะครับ มาพอพูดถึงเข้าแผนกันก่อน แผนนี้นะครับ ตัดกองหลังไปเลย ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัดกองหลังออกไปเลย เพราะว่ากองหลังอ่ะมันจะยืนเรียงกัน4ตัวอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่มีผลกับเกมบุกของเรานะครับ มันไม่มีผลยังไงนะครับ ก็คือมันจะคอยซ้อนเราอ่ะ มันเป็นกองหลังอะเนาะนะครับตัวที่เราจะเล่นเกมบุกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็คือนี่ 6 ตัวนี้นะครับ กองหน้า3กองกลาง 2 แล้วก็กองกลางตัวรับ 1 นะครับ นะครับไอ้6ตัวเนี่ย คือต้องต่อบอลให้เก่งนะครับก็คือเขาแนะนำผมมานะ เวลาเราเล่นแผนนี้ใช่ไหมเวลาเราบุกขึ้นมานะครับเพื่อนๆเห็นจุดอันนี้เนาะ จุดอันนี้มันจะเป็นลูกฟุตบอลแล้วกันนะครับ เราเพื่อนๆได้บอลอ่ะพยายามต่อวนไปแบบเนี้ย นะครับต่อวนไปแบบเนี้ยทะลุช่องแบบเนี้ยนะครับ พูดง่ายๆว่าเวลาต่อบอลน่ะถ้ามันทางตันมันขึ้นหน้าไม่ได้หรือว่าเพื่อนยังเติมมาไม่ทันนะครับให้ส่งคืนหลังก่อนนะครับส่งคืนหลังคือยังไงนะครับสมมติว่าบอลอยู่ที่ซาร่านะครับ แล้วกองหน้าเนี่ยมันยังดันขึ้นมาไม่ทันนะให้ส่งกลับหลังก็คือตัวนี้ตัวนี้จะเป็นคนพลิกบอลออกซ้ายออกขวาได้ง่ายนะครับ พอเราส่งบอลคืนหลังปุ๊บเพื่อนเรามันก็จะวิ่งขึ้นไปเติมรอเลยนะครับ นะผมลองใช้แล้วผมสังเกตแล้วนะครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ เวลาเรารู้สึกว่าเราต่อบอลเร็วอ่ะ เพื่อนยังขึ้นมาไม่ทันให้ส่งบอลกลับหลังก่อนนะครับส่งตรงไหนตัวไหนก็ได้ที่มันอยู่ตำแหน่งที่ดีนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ส่งกองหลังส่งคืนกองหลังนะครับเพราะว่ากองหลังเนี่ยมันจะดันขึ้นมานะมันจะดันขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นมาถึงเส้นแบบนี้นะยกเว้นลูกเตะมุมนะครับมันจะขึ้นมาสูงนะครับแต่ว่ามันก็มีตัวรองอยู่2ตัวนะครับ เนี่ยพยายามต่อบอลให้ได้เพื่อนๆนี่พยายามต่อบอลให้ได้ประมาณเนี่ยออกซ้ายออกขวาก็ได้แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ จังหวะนั่นแหละนะครับ นะ เวลาเราบุกอ่ะเวลาเราไม่มีตัวส่งบอลขึ้นหน้าให้เราส่งบอลกลับหลัง1ตัวก็ประมาณเนี้ยส่งบอลกลับหลังมานะครับ พอเราส่งบอลกลับหลังมาปุ๊บ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น พวกตัวที่เหลือเนี่ยกองหน้าเนี่ย มันจะวิ่งไปประจำตำแหน่งมันเลยนะครับมันจะวิ่งไปประจำตำแหน่งมันทันทีนะครับไม่เชื่อก็ลองไปเล่นดูไม่รู้ว่าผมอธิบายแล้วเพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่า นะครับข้อดีคือโคตรดีโคตรดีคือยังไงคือมันบุกมันพอเกมบุกอ่ะบุกโคตรมันนะครับต่อบอลถ้าใครต่อบอลเก่งๆแล้วเล่นเข้ามือนะผมบอกเลยว่า แผนเนี่ย เกมบุกโคตรมันโคตรดีนะครับทะลุช่อง มันจะบ่งบอกถึงฝีมือของเราเลยอะถ้าเล่นแผนนี้คล่องๆ นะครับ ข้อเสียคือยังไงนะครับ ข้อเสียของเรา นะครับคือเกมรับนะครับเกมรับแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนๆก็เห็นช่องว่างใช่ไหมเนี่ยนะครับช่องว่างเนี่ยถ้าเราเสียบอลอยู่กลางสนามเนี่ย ทุกอย่างคือแทบจบเลยนะ แต่ก็ไม่จบเหมือนกองหลัง3คนหรอกถ้าเป็นกองหลัง3คนอ่ะถ้าเราพลาดเสียบอลนะทุกอย่างแทบจะจบ 100% เลยนะครับเพราะว่าเราวิ่งกลับหลังมาไม่ทันอยู่แล้วเนาะ นะครับแต่ถ้าเป็นกองหลัง4คนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไปหมดอยู่แล้วนะครับมันจะรอตัดบอลอยู่นี่อยู่แล้วนะครับ แต่ข้อเสียของแผนเนี่ยก็คือพื้นที่ว่างซ้ายขวานะครับถ้าเราเสียบอลเมื่อไหร่อ่ะ ต้องวิ่งกลับหลังให้เร็วเลยนะครับ เราจะโดนสวนได้โคตรเร็วนะครับ นะเราจะโดนสวนกลับโคตรเร็วเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าข้อดีมันเยอะกว่านะครับ ถ้าเราครองบอลเก่งๆนะ ข้อดีจะเยอะกว่า การต่อบอลเนี่ยมันหลากหลายรูปแบบมากนะครับ หลากหลายรูปแบบยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่าง2อย่างแล้วกันนะครับ อย่างแรกคือ เวลาเราต่อบอลใช่ไหม ต่อบอลช้าๆเคาะก็แก๊กก็แก๊กไปแล้วก็ยิงใช่ไหม มันจะมีข้อ2นะครับ ข้อ2ก็คือจ่ายบอลทะลุช่องนะครับ นี่ เราสามารถจ่ายออกข้างนะ หรือจะทำเทคนิคแบบผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูแป๊บหนึ่ง สมมุติว่าบอลอยู่ที่ซาร่า ซาร่าส่งให้ฮาแลนด์ใช่ไหม พอส่งให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ส่งให้โรนโด โรนโดจ่ายบอลจังหวะเดียวมาให้เมสซี่นะครับ นี่มันจะมาแบบนี้ แล้วเมสซี่เนี่ยมันจะวิ่งไปรอหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงเลย ที่สำคัญนะครับ ให้จ่ายบอลมาให้ฮาแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาก็ตาม พอจ่ายบอลให้ฮาแลนด์ปุ๊บ ฮาแลนด์จ่ายต่อให้เมสซี่ เมสซี่ย้ำนะว่าต้องจ่ายบอลจังหวะเดียวเท่านั้น จังหวะเมสซี่จ่ายอ่ะ เนี่ยเราส่งบอลมาปุ๊บให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จ่ายต่อให้เมสซี่ เมสซี่จ่ายบอลจังหวะเดียว ให้เฉียงมาแบบนี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรนโดมันจะวิ่งไปรออยู่แล้วนะครับ มันจะวิ่งไปรอทะลุช่องอยู่แล้วนะครับ ไม่เชื่อลองไปฝึกดูนะครับ เนี่ยถ้าเป็นฝั่งขวาเหมือนกัน ฝั่งขวาส่งให้ฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ส่งให้โรนโด แล้วโรนัลโดจ่ายบอลจังหวะเดียวตัดมาเลย ไม่ต้องมองนะครับ เพราะว่ายังไงเมสซี่มันจะวิ่งมารออยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยมันเป็นพื้นฐานของแผนนี้เลยนะครับ ถ้าเราจ่ายบอลตามช่องที่ผมบอกนะครับ เนี่ยแผนนี้เอาไว้หากินได้ง่ายๆเลยนะครับ เวลาสวนกลับนะครับ เนี่ยเวลาเราได้บอลกองกลางปุ๊บ เราเห็นฮาแลนด์ใช่ไหม เราจ่ายบอลยาวให้แม่งเลย ถ้าเรามีช่องนะ จ่ายบอลยาวไปปุ๊บนะครับ ฮาแลนด์ต้องเลือกแล้วแหละว่ามึงจะออกซ้ายหรือออกขวานะครับ สมมติว่าออกซ้ายแล้วกัน ออกซ้ายส่งต่อให้โรนโดปุ๊บ โรนโดจ่ายบอลจังหวะเดียวมาให้เมสซี่ปุ๊บ หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนะครับ มันจะเป็น pattern แบบนี้จริงๆนะครับ อ่ะ ก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาขอไปเล่นออนไลน์สักเกมก่อนจบคลิป ชมแวบชมแวบ ผมได้ทีมนาโปลีปวดหัวเลย แผนมันกองกลางแน่นนะครับ แล้วกองหน้ามีอยู่ตัวเดียวนะ มันเน้นสำหรับการต่อบอลเคาะบอลนะครับ โอ้โห แล้วไปเจออินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานแผนดีตัวก็ดีนะครับ โอ้โห แล้วแผนนี้เล่นโคตรยากเลย ผมโคตรเกลียดเลยแผนที่ผมเล่นเนี่ย เพราะว่ามันเน้นต่อบอลอ่ะ ผมชอบเล่นริมเส้นไง จะรอดไหมวะนานเห็นไหม <laughs> เสียบอลอีกแล้ว ยังไม่ไปถึงไหนเลย ว่าโดนจนได้ เฮ้ยทำไมกดไม่ไปวะเฮ้ย แป๊บหนึ่ง หน้าจอแปลกๆแฮะ โอ้โหเราจะส่งให้ใครวะเนี่ยแน่นเหลือเกิน โอ้โหแน่นเหลือเกิน ไม่รู้จะจ่ายบอลให้ใครเลยทีนี้ นึกว่าเรียบร้อย แผนนี้เล่นยากมากเลยไม่ชอบเลยนะครับ หมุนอนาล็อกจะส่งนะครับฟึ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 บ ไปสวย จังหวะนี้ ไม่ทะลุนะครับ เตะมุม ปุ๊บ ล้ำหน้าไหมเนี่ย ก็เรียบร้อยเว้ยยิงเข้าเฉย <laughs> ไม่นึกว่าจะยิงเข้า ยิงเข้าเฉย ใจเย็นเราครองความได้เปรียบแล้ว รู้ทั้งรู้ว่ามันจะมาช่องนี้ ไม่มีตัวริมเส้นให้วิ่งเลย อ๋อหาบอลไม่เจอเลยวะ หาบอลไม่เจอเลยวะ หาบอลไม่เจอเลยครับ หมดเวลาเวลาช่วยไว้ ชวับอ่ะ ไม่รู้จะเปลี่ยนใคร แผนนี้กองหน้าตัวเดียวเล่นยากมากเลย ดูดิ จะจ่ายบอลให้กองหน้าก็หากองหน้าไม่เจอ แผนของอินเตอร์มิลานเนี่ยดีมากเลยนะ แผน 3-5-2 นะครับกองกลางแน่นกองหลังก็พอได้ ดีมากเลยแผน 3-5-2 อ่ะ กูว่าแล้วโดนจนได้นะครับ โอ้โห ผมโทษแผนนะ ผมไม่โทษตัวเองนะ <laughs> เพราะว่าแผนนี้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนนะ โอ้โห ลดตัวก็ เบียดสู้ไม่ได้ ได้เว้ย ชึบชึบ ดูดิ จะบุกหาคนจะบุกขึ้นหน้าก็ไม่ได้นะครับ มันไม่มีช่องเลย โหล้ำหน้าอีก ล้ำหน้าเฉย ไอตัวนี้มันตัวเก่งไม่ใช่เหรอวะ โอ้โอ้โอ้ สักทีเถอะลูกพี่ แผนนี้เล่นโคตรยากเลย มันเป็นกองหน้าตัวเดียวด้วยแหละนะครับผมไม่ชอบนะ เราเลือกทีมอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะ ดูเดี๋ยวมันเปิดซ้ายเปิดขวาก็จะถึงหน้าประตูผมอยู่แล้วเนี่ย มานี่ครับลูกากูมาแล้วครับ ไปดิครับไปดิครับ ไปดิครับโอ้โห2-1ได้ยังไงครับเนี่ยมาตามช่อง มาตามช่อง ตั้งรับอย่างเดียวไอ้หนู ปิดช่องอย่างเดียว ชึบ ชึบ ลูกากู สวย ชึบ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  เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย เรียบร้อยเลยโอ้โห โดนจนได้นะครับ ชมแวบชมแวบ เล่นยากว่ะ บอกตรงๆเลยว่าเล่นยากมากแผนนี้ ไม่ชอบเลย ถ้าผมได้อินเตอร์ป่านนี้ผมได้แชมป์จบไปแล้วอีเวนต์เนี่ย ถ้าผมได้ทีมอินเตอร์นะ ส่วนยูเว่นะครับยูเว่แผนดีแต่ตัวเก่งไม่มีเลยนะครับการ์ดฟ้าทั้งทีมอ่ะ ไม่มีการ์ดทองให้ผมเลย ไอ้นี่มันดูชอบ ยึกยักเว้ยเฮ้ย ชึบ ชึบ โอกาสสุดท้ายโอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้ายโอ้โหเซ็งเลย เฮ้ย อ่ะ อย่างน้อยก็เสมอนะครับ แผนนี้ไม่ชอบเลยกองหน้าตัวเดียวเนี่ย แผนนี้ไม่ชอบเลย ชมว่า เมื่อก่อนนะ กองหลัง3นะครับ ถ้าเป็นแผนแบบนี้นะ จะมีกองหลัง3คนนะครับ แล้วกองกลางก็จะเป็น5คนแบบนี้นะครับ แล้วกองหน้าก็จะเป็น2คน บอกเลยว่าโคตรเทพเลย เมื่อก่อนมันชื่อแผนว่า 352 นะ แต่ทุกวันเนี่ย 352 มันกลายเป็นแผนอื่นไปแล้วนะครับ เป็นแผนของอินเตอร์มิลานที่ผมเจอเมื่อกี้ นะครับ แต่เมื่อก่อน 352 จะเป็นแบบนี้นะครับ กองหลัง 3 คน กองกลางก็ตำแหน่งแบบนี้เลย ส่วนกองหน้าก็จะมี 2 คน โอ้โห ต่อบอลข้อแคกข้อแคกทะลุช่องยิง บอกเลยว่าตอนนั้นผมโคตรโหดนะ ตั้งแต่อัปเดตใหม่มาเปลี่ยนแผนเนี่ย โอ้โห แผนแบบนี้หายไปเลยนะครับ แล้วกลับกลายมาเป็นแผนนี้กองหน้า2ตัวเล่นโคตรยากเลย กองหน้าตัวเดียวเล่นยากมากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ